ใครสิฮักลูกข่อยต้องผ่านด่านข่อยก่อนเด้อสิบอก
แบบ แม่มีผัวไป
เอียงก็ลูก
แม่มีผัวไป
โอ้ยบักหลาบักหลาอายุอายุแม่ก็อายุบักหลาเป็นพี่ผัวมาจะสายแม่เป็นโสด
ผมก็เห็นอยู่สองสามคนอยู่เหมือนกัน
แม่ตายบ่ ให้แม่ตายบ่ ให้แม่
ทำแม่ตายบ่
แม่ตายบ่
ให้แม่ตายบ่
ที่แต่แม่ตายเท่าหยองมันเป็นเรื่องสัจธรรมคนเฮาเกิดมาต้องตายอยู่แล้ว อันนี้ลูกหยองก็จะมาอ่าช่วยป้าป้าทำกับข้าวนะครับลูกป้าป้าก็ทำกับข้าว
เป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บครับ
เพราะเคยกินบ่อันออมไอปู
ออม
อยากกินบ่
อยากครับ
มาละเคยคนปูบ่
เคยครับ
เคยขาดสัตว์ชีวิตบ่
เคยแบบ ก้นก้นไปแล้วไปซับมันขาดเครื่องไหม
อ๋อเหรอ
นะครับมาแล้วครับมาซ่าซ่าครับ
อายออกมาแล้ว บ่เคยรับผิดชอบอีหยังดอกอายมึงนั่น มาแล้วค่ะ ตัวลายค่ะ
ไปนี่ เหมือนหล่อเลย
โอป้า โอ้ยวิน
อันนี้ <coughs> โอป้าหน้าพับ
บุย
เออเห็นนายร้านช่วยบ้าง
เออ